แบบต้อนรับดีมากๆนะคะเอาเป็นว่าทักทายแฟนๆที่ได้สิทธิ์มาในวันนี้เชิญค่ะ
ครับผมก็สวัสดีครับ NetSiraphop มานิธิคุณนะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับผมแล้ว
คนที่สามค่ะ เราจะจับทั้งหมด 5 ท่านนะคะนี่มาดูกันว่าคนที่สามจะเป็นใคร และคำถามหรือว่ากำลังใจคือ
เป็นกำลังใจครับผมTo พี่เน็ต wish you can always smile and do what you want we feel
พอ smile ปุ๊บ smile เลยรูปประโยคนี้ ถ้าพร้อมแล้วหมายเลข2ค่ะ
You
นะคะพร้อมนะคะ Are you ready?
Okay, are you ready? Yeah.
Yeah. 3, 2, 1 open.
Me M.
เอ๊ะถูกต้อง
โอเค
Afraid. I need you now to tell me how my life goes on with you gone. I suppose I sink like a stone. I might, yeah, I might fake my death tonight, tonight.